เอาครับเพลงมาครับ แรงๆเลยเวทีไม่ต้องกลัวหักถ้าเวทีหักถือว่าถูกเบอร์ <laughs> เอาแรงๆไป เวทีหักถือว่าถูกเบอร์ เอาแน่นอน
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
ทำไมไม่ธรรมดาชัยยา มิตรชัย
Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushes of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
โยกตัว ด้วยครูศรีรัตน์บอกโยกตัวด้วย
In the frosty
แล้วไม่โยกตัวจะไปทำอะไรครับจับปลาเหรอ
right time, it's the right time to rock the night away.
โยกตัวหน่อยเร็ว สาย หน่อยสายหน่อย
Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh.
ไอ้ที่นั่ง ข้างหลังระวังลมออกนะ ลมออก แล้วระวัง
Giddy up, jingle horse, pick up your feet.
เนาะ
Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock.
เอาตบมือตามเลยตบมือตามได้ ดูข้างหลังครับน้องๆหมูทั้งนั้นเลย ข้างหลังโอ้
What a bright time, it's the right
พี่นี่ใส่รองเท้าสปอร์ขึ้นเลย เอาซานตาคลอสมาแล้วครับน้ำหนักจะรับไหวหรือเปล่าซานตาคลอสโอ้โหผมกลัวเวทีครับ กลัวเวทีอย่างเดียวครับไม่รู้จะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า มาครับมาครับมาครับเดี๋ยวจบชุดนี้เอาผ้ามาเช็ดให้หน่อยจบชุดนี้นะครับกลัวลื่นครับผมกลัวที่สุด safe ครับ safe กลัวครับ เอาซานตาคลอสปลุกเสกครับเอาเพียบจึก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  ซานตาคลอสนี่โอ้สุดยอดเลยซานตาคลอสเอาซานตาคลอสให้พรครับเคาะหัว โทษนะครับหลวงพ่อคูณเลยกูให้มึง
Begun. Jingle
ซานตาคลอสระวังหล่นแล้วซานตาคลอส
bell rock,
ผมกลัวว่าท่านหล่นแล้วลำบากกัน
chime in jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square.
เดี๋ยวซานตาคลอสจะไปแจกของให้นะครับ
What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the
ครูทวีพร เอา ที่จับของขวัญ
Mix and a mingle with the jingling feet.
กองกลาง
That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell.
โอ้ซานตาคลอสหล่อแล้วไม่มีอ่ะซานตาคลอส โอ้ซานตาคลอสเดี๋ยวซานตาคลอสไปแจกสวัสดีค่ะด้วยแหละ แล้วก็เดี๋ยวซานตาคลอสจะไปแจกของให้เอาเรียนเชิญผู้อำนวยการครับขึ้นมอบข้างบนเลยครับผมว่างานนี้ผู้อำนวยการหล่น